สีสันรอบคันครับผม รถเข้าไร่เข้าสวน ฝากพี่น้องที่รับชมทางช่องความสุขเล็กๆ สุธินบ้านนาอยากจะได้นะครับ รถเข้าไร่เข้าสวนครับ วันนี้มี มาสด้าแคปครับ เครื่องยนต์ 2.5 ดีเซลครับกะพอใช้งานครับ มีคอกเสริมให้ด้วยครับสำหรับพี่น้องที่อยากจะเอาไปใส่ครับ แก่ไม้นะครับ ขนไม้ยางพารา ขนปาล์มนะครับ หรือจะเป็นขนขี้ยางครับผมนี่ครับ รถกะพอใช้งานครับสำหรับพี่น้องที่สนใจ อยากจะเอาไปใช้ครับ ขอบ 14 ครับยาง 195 ดูครับคัสซี่ไม่มีปะครับ ไม่มีเชื่อม ครับคัสซีสวยๆครับช่วงล่างแน่นครับผม ไม่มีดามไม่มีเชื่อมไม่มีตัดต่อครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับ เป็นแคปกว้าง สภาพ กับพอใช้งานครับ ด้านข้างไม่มีขาดกระจกหมุนขึ้นลงได้ทุกบานไม่มีตกร่อง นะครับ ข้างใน เบาะเสริมมาแล้วครับ เบาะปะเรียบร้อย 5 สปีดครับผม ข้างในไม่ขาดครับ คอมแอร์ครบทุกอย่าง แต่แอร์ไม่เย็นครับ ต้องเช็คเพิ่มนี่ครับผม ประตูปิดสนิทครับ ฝั่งผู้โดยสาร สีสัน ก็พอประมาณครับ อาจจะไม่ค่อยสวย ทะเบียนบอใบไม้งองู 8535 ครับหนองบัวลำพูครับพี่น้องครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับ คัสซีไม่มีผุ ครับ ดูครับ สีสันรอบคัน นี่ครับ ฝั่งคนขับครับผม ดูครับกระจกหมุนขึ้นลงครับ ก็ยังโอเคไม่ตกร่องครับเปิดอยู่ ดูเครื่องครับผม ครับนี่ครับผม ตัวนี้เป็น power ครับพวงมาลัย power 5 สปีดครับ ไปดูเครื่องด้วยกันครับ นะครับ ประตูปิดสนิทครับผม ซ้ายขวาปิดสนิท กระบะไม่มีผุครับ มีคอกเสริมมาด้วย นะครับ สีเดิมบางครับ เดิมๆบางๆเดิมๆบางๆครับผม สีสันรอบคัน ดูเครื่องครับ เครื่องไม่มีเยิ้มครับผม สภาพเครื่องโอเคครับดูดี ครับ รถเข้าไร่เข้าสวน นะครับ น้ำครับ น้ำวนดีครับผม เอา พี่น้องเฮาหาไปใช้งานเกษตรครับ ราคา 49,000 ก็ยังคุยกันได้ครับผม นี่ครับ ฝาท้ายเดิมบางๆครับผม มาสด้าครับ เครื่องยนต์ 2.5 ดีเซลครับ สีสันรอบคันก็ประมาณนี้ครับผม ขอคนที่รับสภาพได้ครับ รถเข้าไร่เข้าสวน ในราคาครับ 49,000 บาทครับ ราคาก็คุยกันได้ครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ครับ 098-350-8009 ครับผม สำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ สวัสดีครับ